สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
แม้ว่าปัจจุบันมนุษย์เราต้องพบเจอกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจต่างๆมากมาย แต่นั่นนะคะก็เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น เพราะในอนาคตเราจะพบเจอกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยและน่าสนใจอีกเยอะ และในคลิปนี้แอดจะพาไปพบกับ 6 เทคโนโลยีที่คุณจะต้องพบเจอในโลกอนาคต ซึ่งมันนะคะจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง และมันจะน่าทึ่งและน่าสนใจขนาดไหนนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ ไบโอพลาสติกหรือพลาสติกชีวภาพ รู้หรือไม่คะว่าในแต่ละปีทั่วโลกจะใช้พลาสติกรวมกันกว่า 300 ล้านตันเลยทีเดียว แต่มีจำนวนนะคะไม่ถึง 15% เท่านั้นล่ะค่ะ ที่ได้ถูกนำมารีไซเคิล และส่วนที่เหลือนะคะก็จะถูกส่งไปกำจัดด้วยการเผาหรือว่าฝังไว้ใต้หลุมขยะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลานะคะหลายร้อยปีกว่าจะย่อยสลายได้ แน่นอนนะคะว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกต่อไป โลกในอนาคตข้างหน้าจึงอาจจะเต็มไปด้วยขยะพลาสติกเป็นแน่ ดังนั้นนะคะจึงได้มีการคิดค้นไบโอพลาสติกหรือว่าพลาสติกชีวภาพ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สังเคราะห์ส่วนประกอบจากพืช เพื่อสร้างเป็นวัสดุทดแทนพลาสติกขึ้นมา แม้ว่าความแข็งแรงคงทนจะไม่สามารถเทียบเท่ากับพลาสติกแบบดั้งเดิม แต่มันก็สามารถย่อยสลายได้รวดเร็วกว่า และที่สำคัญนะคะไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันผลกระทบที่พลาสติกสร้างให้กับโลกของเรานั้น เริ่มถึงจุดวิกฤตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคนี้ผู้คนจึงได้ให้ความสำคัญกับธรรมชาติมากขึ้น และไบโอพลาสติกก็จะกลายเป็นส่วนสำคัญ ที่จะค่อยๆลดการสร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีแห่งโลกในอนาคตอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ AI ที่เข้าใจมนุษย์มากขึ้น ปัจจุบันนะคะจะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนทำให้โลกของเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคของปัญญาประดิษฐ์อย่างแท้จริง เพราะเดี๋ยวนี้นะคะสมาร์ทโฟนของคุณสามารถที่จะจดจำใบหน้า ลายนิ้วมือ ท่าทางหรือว่าน้ำเสียงของคุณได้อีกด้วย ซึ่งนี่แหละค่ะ มันจึงทำให้เกิดการเก็บข้อมูลอย่างมหาศาลจากฟังก์ชันเหล่านี้ และทำให้ AI นั้นถูกพัฒนาได้อย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่อง จนเรียกได้ว่าแทบจะมีทักษะที่ใกล้เคียงกับพฤติกรรมของมนุษย์อย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการคิดเพื่อแก้โจทย์ปัญหาต่างๆ รวมถึงการพูดคุยโต้ตอบกับมนุษย์ได้อีกด้วย ซึ่งในช่วง 3-4 ปีมานี้นะคะ เทคโนโลยีทางด้าน AI มีการพัฒนาที่ค่อนข้างก้าวกระโดด จนทำให้สามารถที่จะโต้ตอบและแสดงอารมณ์ได้คล้ายกับมนุษย์จริงๆ แม้ว่า AI ในปัจจุบันนะคะจะมีความสามารถเพียงพอในหลายๆด้านแล้ว แต่ว่าการพัฒนา AI ก็ยังคงมีการแข่งขันกันสูง และก็ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่นะคะ ในอนาคตโลกของเราอาจจะมี AI ระดับสูง ที่สามารถพูดคุยร่วมกับมนุษย์ จนเราแทบแยกไม่ออกเลยนะคะว่า ตกลงไหนมนุษย์ไหนหุ่นยนต์กันแน่นะคะ เนื้อสัตว์สังเคราะห์ องค์การสหประชาชาติได้คาดการณ์นะคะเอาไว้ว่าในอีก 30 ปีข้างหน้า หรือว่าช่วงคริสตศักราช 2050 จำนวนของประชากรมนุษย์นั้นจะเพิ่มมากขึ้นถึง 9.8 พันล้านคน จึงทำให้ความต้องการนะคะด้านอาหารนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งนี่อาจจะเป็นการเสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตการณ์อาหารขาดแคลน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อสัตว์ ด้วยเหตุนี้เองนะคะเหล่านักวิทยาศาสตร์จึงได้ให้ความสนใจกับการสร้างเนื้อสัตว์สังเคราะห์ขึ้นมาโดยการนำสเต็มเซลล์นะคะของสัตว์ต้นแบบมาเพาะเลี้ยงภายในถังปฏิกรณ์ชีวภาพ แล้วก็เติมสารอาหารที่จำเป็นเข้าไป เพื่อให้เนื้อนั้นเจริญเติบโต ซึ่งเนื้อสังเคราะห์นะคะได้ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 2013 ซึ่งในตอนนั้นต้นทุนในการผลิตเนื้อเรียกได้ว่าแพงหูฉี่เลยล่ะค่ะ โดยมีต้นทุนนะคะในการผลิตเนื้อ 1 กิโลกรัมอยู่ที่ 479,000 เหรียญดอลลาร์ หรือว่าราวๆ 14 ล้านบาทเชียวนะคะแหมใครจะไปกินลงล่ะคะแบบนี้ แต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะ มีสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีอาหารมากมายทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ ในด้านการผลิตเนื้อสังเคราะห์ขึ้นมา และส่งผลนะคะให้เกิดการแข่งขันสูงขึ้น และแน่นอนนะคะว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตนั้นลดลง โดยล่าสุดมีต้นทุนเพียงแค่ 11 เหรียญสหรัฐต่อ 1 กิโลกรัม หรือประมาณ 330 บาทเท่านั้นเองนะคะ แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยล่ะคะเนี่ย และนี่ล่ะค่ะ ก็คือเทคโนโลยีแห่งความหวังของโลกในอนาคต ที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ เทคโนโลยีโลกเสมือน เทคโนโลยีโลกเสมือน เป็นเทคโนโลยีนะคะที่ผสมผสานโลกในความเป็นจริง และโลกเสมือนที่สร้างขึ้นมานำมาผสานเข้าด้วยกันผ่านซอฟต์แวร์และอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบนะคะบนโลกเสมือน ปัจจุบันนะคะได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีโลกเสมือนอย่าง AR VR และ MR ซึ่งเมื่อรวมกับความเร็วในการสื่อสารผ่านโครงข่าย 5G ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตต่อไปนะคะ การติดต่อประสานงานไม่ใช่เพียงแค่ได้ยินเสียงหรือว่าเห็นภาพเหมือนที่เราใช้สื่อสารกันเท่านั้นนะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังนั่งพูดคุยอยู่ในห้องเดียวกันก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบเซ็นเซอร์คุณภาพสูง เพื่อเพิ่มฟังก์ชันในการสัมผัสกับอีกฝ่าย ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์นะคะต่อการประชุม โดยเฉพาะในทางการแพทย์ในอนาคตอีกด้วยล่ะค่ะ การยับยั้งโปรตีนที่มีความผิดปกติ ปัจจุบันนะคะเรียกได้ว่าในวงการแพทย์เองก็ยังคงมีโรคอีกหลายโรคที่ยังไม่สามารถจะหาทางรักษาได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากโปรตีนตัวร้ายในร่างกายที่มีความผิดปกติที่เรียกกันว่า IDPS ซึ่งเป็นโปรตีนนะคะที่มีโครงสร้างไม่ชัดเจนและสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตลอดเวลาจึงทำให้ไม่สามารถที่จะรักษาแบบเฉพาะเจาะจงได้ซึ่งโรคที่เจ้าโปรตีนร้ายนะคะสร้างขึ้นมานั้นก็ได้แก่โรคมะเร็งโรคความจำเสื่อมหรือว่าโรคร้ายอื่นๆแต่ปัจจุบันนะคะได้มีการค้นพบวิธีที่จะป้องกันและยับยั้งไม่ให้เกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบของโปรตีน IDPS ได้แล้วนะคะนั่นจึงเป็นความเป็นไปได้ว่าโลกในอนาคตอาจจะไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งหรืออาจจะไม่เป็นโรคความจำเสื่อมแล้วก็ได้แม้ตอนนี้จะยังไม่มีความคืบหน้าถึงความสำเร็จในการวิจัยเหล่านี้อย่างแน่ชัดแต่ก็ถือได้ว่าเมื่อวันที่เทคโนโลยีนะคะมีความก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนทางการรักษาโรคร้ายเหล่านี้ก็มีความเป็นไปได้แน่นอนนะคะ ระบบการเก็บข้อมูลผ่าน DNA เราอาจจะคุ้นชินนะคะกับอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผ่น CD DVD USB Drive Thumb Drive หรือว่า Hard Disk แต่รู้หรือไม่คะว่ามนุษย์ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ในการเก็บข้อมูลที่เรียกว่า DNA Storage ซึ่งเป็นการบรรจุข้อมูลนะคะใน DNA ของสิ่งมีชีวิตด้วยวิธีการนะคะที่เรียกว่า DNA Fountain โดยการบีบอัดข้อมูลชุดที่เป็นดิจิทัลลงไปในสาย DNA ย่อยๆได้สำเร็จและมีประสิทธิภาพสูงถึง 85% เพราะในปัจจุบันนะคะมนุษย์ได้สร้างข้อมูลต่างๆเอาไว้ในปริมาณมหาศาลซึ่งโลกในอนาคตข้างหน้าก็จะมีข้อมูลเข้ามาอีกมากมายและเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการรองรับข้อมูลดังนั้นนะคะจึงได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลไว้ภายใน DNA ของสิ่งมีชีวิตโดยจากผลการวิจัยนะคะ DNA ขนาดเล็กเท่าเข็มหมุดสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้มากถึง 125,000 กิกะไบต์เลยทีเดียวโดย DNA นะคะที่เก็บข้อมูลได้นั้นไม่ได้มาจากมนุษย์หรือว่าสัตว์ชนิดใดแต่เป็น DNA ที่สังเคราะห์ขึ้นภายในห้องแลบโดยเฉพาะจึงถือว่าไม่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพที่ผิดศีลธรรมซึ่งนอกจากจะเป็นการกักเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพและประหยัดพื้นที่แล้วยังเป็นการลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ในปัจจุบันนะคะจะยังคงอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและทดลองเพื่อให้ได้มาซึ่งประสิทธิผลและประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมรวมถึงต้นทุนที่ยังคงสูงลิ่วที่ยังไม่สามารถกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวงกว้างได้แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อว่าอีก 20-30 ปีข้างหน้าเราก็คงจะได้เห็นเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันและคงกลายเป็นความเคยชินรวมถึงการเตรียมพบกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ล้ำกว่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลกหรือว่าอาจจะต้องระหกระเหเร่ร่อนไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นกันนะคะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
This centipede is a predator.